สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมจ๊อช ฟันธงนะครับแน่นอนครับฟุตบอลในช่วงนี้เราก็จะอยู่กันที่โหมด FIFA Day นะครับก็จะมีทั้งการคัดเลือกบอลโลก การคัดเลือกฟุตบอลยูโรนะครับหรือว่าการคัดเลือกฟุตบอลทวีปต่างๆรวมไปถึงครับก็จะมีเกมกระชับมิตรตามโปรแกรม FIFA Day ก่อนที่เราจะเข้าวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับเราไปดูผลฟุตบอลของทีมชาติไทยเมื่อวานกันหน่อยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยฝั่งทีมชาติไทยนะฮะสู้กับเกาหลีใต้ได้อย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับเกาหลีใต้เองก็ต้องการสามแต้มในเกมวันนี้เป็นอย่างมากโดยที่เริ่มเกมนะครับเกาหลีใต้นะฮะยิงประตูขึ้นนำทีมชาติไทยไปก่อนในช่วงนาทีที่ สี่สิบสอง จากการยิงของซอนฮึงมินก็เรียกได้ว่าเป็นการจบสกอร์ของยอดศูนย์หน้าจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ประตูนี้ครับสร้างความลำบากใจให้กับทีมชาติไทยนะแต่จนแล้วจนรอดนะครับทีมชาติไทยก็ยังยันสกอร์นี้ไว้ได้นะฮะจนนาทีที่ หกสิบเอ็ด นะครับเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาจะมากดประตู หนึ่งหนึ่ง ไล่ตีเสมอทำให้ทีมชาติไทยครับกลับมามีแรงขึ้นอีกครั้งถ้าเรามองถึงรูปเกมเมื่อวานนะครับก็เป็นฝั่งทีมชาติไทยนะฮะสู้กับเกาหลีใต้ด้วยความอดทนจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเกาหลีใต้เองก็ได้บุกอยู่เป็นระยะระยะแต่ว่าทีมชาติไทยก็ยังคงต้านทานไว้ได้โดยจบเกมครับก็เป็นทีมชาติไทยนะฮะบุกไปยันเสมอกับเกาหลีใต้เก็บหนึ่งคะแนนสำคัญกลับบ้านได้นะครับก็ต้องคารวะบรรดานักเตะสตาฟโค้ชแล้วก็โค้ชอย่างอิชิที่ทำการบ้านมาดีเป็นอย่างมากหนึ่งแต้มนี้สำคัญกับไทยเป็นอย่างมากบวกกับเมื่อวานครับทีมชาติจีนก็ไปเสมอกับสิงคโปร์ทำให้โอกาสการเข้ารอบของไทยนะฮะถ้าไม่ประมาทตัวเองเนี่ยก็ทีมชาติไทยยังอยู่ในเส้นทางที่ค่อนข้างจะสดใสนะครับและสำหรับสามคู่ในวันนี้ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์นะครับก็อยู่ในโหมดของฟุตบอลกระชับมิตรทั้งหมดเลยซึ่งทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆกด support กันแล้วเนี่ยก็เราไปลุยกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับก็จะเป็นคู่ระหว่างทีมชาตินอร์เวย์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาธารณรัฐเช็กนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอูเลวันสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงาน head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสถิติที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนอร์เวย์ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอกันสองครั้งแล้วก็เป็นฝั่งเช็กนะฮะเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นนอร์เวย์เปิดบ้านเสมอกับเช็กไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนอร์เวย์เก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นอร์เวย์นะครับไปเสมอกับสกอตแลนด์มาด้วยสกอร์สามต่อสามส่วนการทำเงินเนี่ยนอร์เวย์ทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็พาลบไปสามเกมนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเช็คครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเช็คชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เช็คนะครับเปิดบ้านเอาชนะมอลโดวาไปได้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยเช็คทำเงินได้สามเกมแล้วก็มีพาลบไปสองเกมนะครับโดยที่ความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนอร์เวย์ภายใต้การคุมทีมของซาเลโซบาเคนวันนี้ครับคาดว่าโซบาเคนก็จะวางระบบ สี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีเลโอออติสกาดจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นซันเดอร์เบิร์กนะครับจะเล่นคู่กับแพทริกเบิร์กโดยที่ตัวปั้นเกมหรือ playmaker วันนี้ก็จะเป็นกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้หน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวประกันอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงลาตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเช็คครับภายใต้การคุมทีมของอีวานฮาเซกนะครับวันนี้เช็คก็จะมาในระบบ สาม ห้า สองแนวรับวันนี้ก็จะมีลาติสลับเคซี่จากกลุ่มบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้ลูคัสโปวอร์ดมิชาลซาดิเล็กแล้วก็โทมัสซูเชกนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะวางอดัมโฮเซกจะเล่นหน้าคู่กับโทมัสโชลี่นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นอร์เวย์ต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งนอร์เวย์ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราไปลองฝั่งเช็คราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ ก็คู่นี้นะเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มาตรฐานค่อนข้างจะสูสีกันนะครับเรียกได้ว่าเกรดฟุตบอลเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ผลงานที่ผ่านมาในเรื่องของ head to head ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันแต่ว่าเป็นเช็คทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยถ้าวัดจากห้าเกมสุดที่เจอกันนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะแต่ฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่เปรี้ยงป้างมากนักแต่ทั้งสองทีมก็ยังมีการเก็บชัยชนะให้เห็นได้บ้างนะครับนอร์เวย์นะครับก็เก็บชัยชนะได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดโดยที่ผลงานในเกมล่าสุดเนี่ยก็ไปเสมอกับสก็อตแลนด์มา สามสาม นะครับส่วนฝั่งเช็คเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองไปอย่างมากเนื่องจากเช็คผลงานก็ไม่ธรรมดาสามเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับมีชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมซึ่งจาก line up ที่ออกมานะก็ต้องยอมรับซึ่งจาก line up ที่ออกมานะครับก็ฝั่งนอร์เวย์นะค่อนข้างจะดูดีก็ตรงที่นอร์เวย์ครับมี key man เกมรุกตัวสำคัญอยู่สองตัวที่ฝั่งเช็คจะประมาทไม่ได้เลยก็จะเป็นกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดที่จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับเรียกได้ว่าโอเดการ์ดก็ยังคงมีมาตรฐานที่สูงเช่นเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่จะประมาทไม่ได้เลยอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับก็จะเป็นออสการ์บ๊อบแนวรุกจากแมนซิตี้อีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนแต่อย่างที่บอกครับด้วยมาตรฐานของเช็คเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งเกมกระชับมิตรที่ฝั่งโค้ชของทั้งสองทีมนะครับต้องการลองแท็กติกต้องการทดลองตัวผู้เล่นเรทเปิดมานะครับเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อถึงครึ่งลูกเนี่ยถ้าวัดกันที่มาตรฐานทีมนะเรทอาจจะไม่แพงเท่านี้นะครับแต่นอร์เวย์นะครับมีทั้งโอเดการ์ดแล้วก็ฮาแลนด์เนี่ยทำให้เรทมันเปิดแพงแต่ที่เราสังเกตนะนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลยูโรในรอบสุดท้ายเนื่องจากการเล่นเป็นทีมเวิร์กของนอร์เวย์ก็ยังไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่จากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นนอร์เวย์ต่อที่ราคาครึ่งลูกด้วยเกมกระชับมิตรแบบนี้ส่วนตัวผมมองว่าทั้งสองทีมนะครับอาจจะมีการแก้เกมเปลี่ยนตัวหรือว่าอาจจะเปลี่ยนยกชุดในช่วงครึ่งหลังเนี่ยสุดท้ายแล้วสภาพทีมก็จะไม่ต่างกันมากนักและผมว่าทีมเยือนอย่างเช็กวันนี้จะมาสู้กับนอร์เวย์ได้อย่างสนุกและคาดว่าวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับทีมชาติเช็กก็จะบุกมายันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างสาธารณรัฐเช็กจะเอาอยู่ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติตามโปรแกรม FIFA Day นะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอัศวินสีส้มฮอลแลนด์นะครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์นะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมจากแดนวิสกี้สกอตแลนด์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโยฮันคราฟอารีนาจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสถิติที่เคยเจอกันครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮอลแลนด์ครับเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมนะครับโดยที่ในรอบเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยฝั่งสกอตแลนด์ไม่เคยเอาชนะฮอลแลนด์ได้เลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮอลแลนด์นะเปิดบ้านเสมอกับสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูสองเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮอลแลนด์เก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮอลแลนด์นะครับบุกไปเอาชนะยิบรอลตามาได้ด้วยสกอร์หกประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยจากห้าเกมหลังสุดนะครับฮอลแลนด์ทำเงินได้สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็ผ่านลบไปสองเกมนะครับและฝั่งทีมเยือนครับสกอตแลนด์ฟอร์มห้านัดหลังสุดสกอตแลนด์ในรอบเกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สกอตแลนด์นะครับเปิดบ้านเสมอกับนอร์เวย์ไปด้วยสกอร์สามประตูสามส่วนการทำเงินครับสกอตแลนด์นะในรอบเกมไม่เคยพาทำเงินเลยพาลบไปที่ห้าเกมรวดเลยนะครับโดยที่ความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับฝั่งฮอลแลนด์ภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์คูมันวันนี้ครับคาดว่าฮอลแลนด์จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแนวรับวันนี้ก็จะเป็นเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะเป็นมัตเทนเดลูนะจะเล่นกลางคู่กับเชิญคุปไมเนอร์โดยที่เพลย์เมเกอร์สองตัวคาดว่าจะเป็นซาวิซิมมอนนะครับจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับดอนเยอร์มาเล่นหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเว้าเวกฮอตจะลงลาดตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับสกอตแลนด์ภายใต้การคุมทีมของซิปคลาร์กวันนี้สกอตแลนด์ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ในระบบวันนี้ก็จะเป็นอันปอเตียสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นจอห์นแม็กกินนะจะเล่นคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่โดยที่เพลย์เมเกอร์วันนี้ก็จะเป็นเลวิสฟูกุสันนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเชอดัมจะเล่นหน้าคู่กับเลดอนไดซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งฮอลแลนด์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกบางสำนักก็เป็นฮอลแลนด์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคาไปที่ฮอลแลนด์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งฮอลแลนด์ราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์หก ถ้าเราไปลองฝั่งสกอตแลนด์ราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับซึ่งคุณเนี่ยผมแนะนำว่าต้องดูราคาก่อนเตะอีกครั้งนึงว่าราคาจะไหลไปทางไหนนะครับแต่ดูทรงแล้วราคาน่าจะอยู่ที่สองราคานี้นะไม่ต่อหนึ่งลูกก็ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงมาตรฐานของทั้งสองทีมก็ถือว่าแตกต่างกันเล็กน้อยผมมองว่าฮอลแลนด์ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่มาตรฐานดูดีกว่าฝั่งสกอตแลนด์นะโดย head to head ก็จะเห็นผลได้ชัดเลยนะจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยฝั่งสกอตแลนด์ไม่เคยเอาชนะฮอลแลนด์ได้เลยนะครับโดยที่ฮอลแลนด์นะเก็บชัยชนะได้ถึงสี่นัดยามที่เจอกับสกอตแลนด์ถ้ามองถึงห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาบวกกับภาพรวมของฟอร์มการเล่นนะครับฮอลแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มาตรฐานค่อนข้างจะสูงนะฮอลแลนด์ก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องโดยที่สามเกมหลังสุดฮอลแลนด์ก็เก็บชัยชนะมาสามเกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะกรีซไป หนึ่งศูนย์ เอาชนะไอร์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็เอาชนะยิบรอลตาไป หกศูนย์ นะครับเทียบกับฝั่งสกอตแลนด์นี่ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะย่ำแย่นะมีแพ้ไปสามเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่สองเกมเสมอกันติดต่อกันเนี่ยก็เป็นการเสมอกับจอร์เจียไป สองสอง แล้วก็เสมอกับนอร์เวย์ไป สามสาม ในสองเกมหลังสุดนี้ แต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับสกอตแลนด์นะไม่เคยทำเงินได้เลยเรียกได้ว่าพาลบไปห้าเกมรวดนะครับส่วนฝั่งฮอลแลนด์ยังมีเกมทำเงินให้เห็นได้บ้างนะครับบวกกับขุมกำลังและอัพในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮอลแลนด์วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นชุดผสมนะฮอลแลนด์เองก็ยังไม่ใช่ผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มสักเท่าไหร่นะครับตัวทีเด็ดเกมรุกวันนี้ก็จะมีสวิสซิมอนกับดอนเยียมาเล่นเนี่ยจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในเกมรุกนะครับแล้วก็จะมีวอลเวฮอตจะเป็นตัวจบสกอร์ผมมองว่าเกมรุกของฮอลแลนด์ถ้าเทียบกันจาก line up ตรงนี้นะก็ยังไม่ใช่ชุดใหญ่สักเท่าไหร่นะครับเทียบกับฝั่งสกอตแลนด์ที่ถือว่าเกือบเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มนะโดยที่ตรงกลางก็จะมีสกอตแม็กโทมิเนจะเป็นตัวขับเคลื่อนในแดนกลางนะครับตัวปั้นเกมก็จะเป็นเลวิสฟูซันส่วนคู่หน้าเนี่ยก็น่าสนใจนะครับก็เป็นลีดอนไดกับเชอดัมถ้าเทียบจาก line up เนี่ยก็เป็นฮอลแลนด์นะดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแต่อย่างที่บอกครับด้วยผลงานของฮอลแลนด์นะที่มาตรฐานค่อนข้างจะสูงกว่าเกมนี้ฮอลแลนด์ได้เล่นในบ้านนะครับผมมองว่ายังไงซะเกมกระชับมิตรแบบนี้ทีมอย่างฮอลแลนด์ครับก็น่าจะเอาชนะคู่แข่งอย่างสกอตแลนด์ไปได้แต่จาก rate ราคาที่เปิดมาณตอนนี้นะครับเป็นฮอลแลนด์ต่อที่ราคาลูกคมครึ่งผมมองว่าด้วยเกมกระชับมิตรแบบนี้ทั้งสองทีมนะครับในช่วงครึ่งหลังก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันบ้างโดยที่อาจจะส่งผู้เล่นตัวสำรองหรือว่าผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ยส่งลงมาเพื่อทดสอบฝีเท้ากันทำให้มาตรฐานทีมของทั้งสองทีมก็อาจจะ drop ลงไปและจาก rate ที่เปิดมาในวันนี้ผมมองว่าฝั่งสกอตแลนด์นะน่าจะเอาอยู่ซึ่งผมมองว่าถ้าสกอตแลนด์จะแพ้ในเกมวันนี้นะครับสกอตแลนด์ก็น่าจะแพ้ไม่เกิน rate ราคาที่ต่อรองฉะนั้นด้วยเกมกระชับมิตรแบบนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์จะบุกมาแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันในศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกระทิงดุทีมชาติสเปนนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแดนโคเคนโคลัมเบียคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมจะเตะกันที่ประเทศอังกฤษนะครับจะเตะกันในเวลาตีสามครึ่งนะครับเรามาดูผลงาน Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันสามนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเป็นสเปนนะเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดโดยที่สามเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมได้เคยเจอกันนะครับฝั่งโคลัมเบียไม่เคยเอาชนะสเปนได้เลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปนนะครับเปิดบ้านเสมอกับโคลัมเบียไปด้วยสกอร์สองประตูสองเมื่อปี สองพันสิบเจ็ดเลยนะแล้วก็ภาพรวมของฟอร์มการเล่นนะครับสเปนครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการสเปนเก็บชัยชนะมาได้ห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปนนะเปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยจอร์เจียส่วนการทำเงินได้สเปนทำเงินได้สามเกมแล้วก็มีพาลบไปสองเกมนะครับส่วนฝั่งโคลัมเบียฟอร์มห้านัดหลังสุดโคลัมเบียชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้โคลัมเบียไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โคลัมเบียนะครับบุกไปเอาชนะเม็กซิโกมาได้ด้วยสกอร์สามต่อสองส่วนการทำเงินเนี่ยในรอบเกมครับโคลัมเบียทำเงินได้ห้าเกมรวดเลยนะ และความพร้อมก่อนเกมแนวนี้ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านสเปนภายใต้การคุมทีมของลุยส์เดลาฟูเอนเต้นะครับวันนี้สเปนก็จะขาดผู้เล่นแกนหลักๆอย่างกาบี้กับเปดี้สองดาวเตะจากบาร์เซโลนาที่ยังไม่ถูกเรียกติดทีมชุดนี้เนื่องจากยังคงมีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าสเปนก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีอมิกลาป็อกจากคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนครับก็จะเป็นมิเกลเมเรโนโรดี้แล้วก็ฟาเบียนลุยส์นะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นนิโก้วิลเลียมอันวโรโมโรตาแล้วก็ดานนี่ออลโมนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนโคลัมเบียภายใต้การคุมทีมของเนสเตอร์ลอเรนโซนะครับวันนี้โคลัมเบียก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรับวันนี้ก็จะมียอนลูกูมิจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะเป็นเควินกัสซันโยจะเล่นคู่กับคอเก้กาลิสกอลนะครับโดยที่สามในลูกนี้คาดว่าจะใช้เปโดรควินตาโลฮาเมสโรดริเกสแล้วก็หลุยส์ดิอาสโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางลาฟเอลบอเล่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านสเปนต่อที่ราคาครึ่งครบลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สเปนต่อที่ราคาครึ่งกับลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งสเปนราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าหก ถ้าเราไปลองฝั่งโคลัมเบียราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับก็คู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้ามองถึงมาตรฐานของทั้งสองทีมก็ต่างกันพอสมควรนะฝั่งสเปนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มาตรฐานสูงของทวีปยุโรปนะครับส่วนฝั่งโคลัมเบียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมเกรด B ของฝั่งอเมริกาใต้วันนี้มาเจอกันที่สนามกลางที่ประเทศอังกฤษเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมสนามของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยผมมองว่าด้วยความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของแฟนบอลในเรื่องของสนามเนี่ยทั้งสองทีมก็ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับส่วนผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมทำผลงานที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะสเปนนะห้าเกมสุดก็ชนะมาห้าเกมรวดเลยไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะไซปรัสไป หกศูนย์ เอาชนะสก็อตแลนด์ไป สองศูนย์ เอาชนะนอร์เวย์ไป หนึ่งศูนย์ เอาชนะไซปรัสไป สามหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดเอาชนะจอร์เจียไป สามหนึ่ง นะครับเทียบกับฝั่งโคลัมเบียนะครับที่เก็บชัยชนะมาสี่เกมติดต่อกันแล้วก็มีเสมอไปหนึ่งเกมโดยเกมที่เสมอได้เป็นเกมที่เสมอกับเอกวาดอร์นะแล้วก็สี่เกมที่ชนะติดต่อกันนะครับผลงานชิ้นแดงก็เป็นการเอาชนะบราซิลไป สองหนึ่ง เอาชนะปารากวัยไป หนึ่งศูนย์ เอาชนะเวเนซุเอลาไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ล่าสุดนะเอาชนะเม็กซิโกในเกมกระชับมิตรไป สามสอง ถือว่าโคลัมเบียก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างจะร้อนแรงบวกกับขุมกำลัง line up แนวนี้ฝั่งสเปนก็อุดมไปด้วยผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มอย่างที่บอกครับวันนี้สเปนจะไม่มีกาบี้กับเปดี้แต่ขุมกำลังที่มีอยู่เนี่ยถ้าเทียบกันแบบตัวตัวปอนต่อปอนนะครับฝั่งสเปนก็ดูเหนือกว่าฝั่งโคลัมเบียชัดเจนนะฮะและทั้งสองทีมนะครับสไตล์การเล่นก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะทั้งสองทีมก็มีสไตล์การเล่นที่เป็นทีมที่เปิดเกมลุกบุกใส่คู่แข่งอยู่แล้วเกมนี้ผมมองว่าก็มีโอกาสสูงนะที่เราอาจจะได้เห็นการทำประตูของสองทีมนี้ค่อนข้างจะเยอะแต่ถึงกระนั้นครับด้วยเกมนี้เป็นเกมกระชับมิตรและผมมองว่าทีเด็ดทีขาดเนี่ยฝั่งสเปนก็น่าสนใจมากกว่าเนื่องจากตัวสำรองหรือว่าขุมกำลังข้างสนามของสเปนเนี่ยตัวเปลี่ยนก็ถือว่าค่อนข้างจะหลากหลายมากกว่าจากกำแพงที่ตั้งไว้ในวันนี้เป็นฝั่งสเปนต่อที่ราคาครึ่งกบลูกอย่างที่บอกครับความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของการเล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีนะเนื่องจากเกมนี้เล่นที่สนามกลางแต่ด้วยมาตรฐานของสเปนนะครับผมมองว่าอย่างน้อยจนท้ายสุดจนเก้าสิบนาทีนี้ผมอ่านว่าทีมอย่างสเปนนะฮะจะเก็บชัยชนะนัดนี้ไปได้นะครับแน่นอนคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กระทิงดุทีมชาติสเปนถ้าเราเลือกเชียร์สเปนในวันนี้นะครับผมมองว่าเราก็จะมีลุ้นสองอย่างนะไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สาม คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง สาม คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดขัดอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง สาม คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับนอร์เวย์กับเช็กคู่นี้เรทเปิดมาเป็นนอร์เวย์เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เช็กคู่ที่สองครับฮอลแลนด์กับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฮอลแลนด์ต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่สกอตแลนด์คู่ที่สามสเปนกับโคลัมเบียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปนเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปนและท้ายสุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ